สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการในสัปดาห์นี้นะครับ อยู่กับผมโยรินครับ
แล้วฟ้าค่ะ อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปเพิ่งจะผ่านพ้นเทศกาลเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่
ครับ
ตอนนี้มาถึงวันมหัศจรรย์ของเด็กๆกันบ้าง กับวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมในทุกๆปีค่ะ
และแน่นอนนะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับก็จะต้องมีคำขวัญนะครับซึ่งในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็ให้คำขวัญวันเด็กในปีนี้ไว้ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนั่นเองครับ
แล้วทำไมเราจะต้องมาที่วัดล่ะคะพี่โยริน
อ่ะเหตุผลที่พามาวัดเนี่ยนะครับเพื่อจะเป็นการปลูกฝังและส่งเสริมเด็กไทยรุ่นใหม่ไม่ห่างไกลจากวัดยังไงล่ะครับ
มาวัดทั้งทีเดี๋ยวเราสองคนต้องไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะค่ะ
ดีเลยครับ
แต่ระหว่างที่เราสองคนไปไหว้พระให้คุณผู้ชมไปชมช่วงควรรู้คู่รถกันดีกว่า ว่าในสัปดาห์นี้ฟ้าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เข้ามาสู่ช่วงควรรู้คู่รถกันในสัปดาห์นี้ฟ้ายังมีภาพบรรยากาศความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศมาฝากกันค่ะ อีซูซุเปิดการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ มวยไทยระดับโลก รอบรองชนะเลิศ อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้สนับสนุนหลักการแข่งขัน นำไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงวินดี้สปอร์ต ดีกรีแชมป์อีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์ สองพันสิบสี่ ที่ผ่านสังเวียนรอบแรกอย่างสมศักดิ์ศรี เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ อย่างเต็มภาคภูมิ ในการชกแบบสวมนวม รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งผู้ครองตำแหน่งแชมป์ไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ ในแต่ละรุ่น จะได้รับรางวัลรถปิกอัพ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พร้อมเงินสดรวมมูลค่ากว่า หก ล้านบาท ณ ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ จังหวัดขอนแก่น
สู่ศิลปะมวยไทยคือเอกลักษณ์คนไทย
การแข่งขันไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ได้รับพระเมตตาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จทอดพระเนตรการแข่งขันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักมวย พร้อมประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่นักมวยไทย ผู้ชนะเลิศการแข่งขันอีกด้วย ภายใต้บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผสานแสงสีเสียงและพลุสุดอลังการ ณ เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์
ไทยไม่เคย
แฟนมวยหลากรุ่นหลายวัยให้ความสนใจเข้าร่วมชมความยิ่งใหญ่ของการแข่งขัน ซึ่งเป็นการรวมสุดยอดนักมวยไทยจากนานาประเทศ รวม เจ็ด คู่ โดยคู่เอกเป็นการชิงชัยของไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วง วินดี้สปอร์ต ฉายาขุนศอกอำมหิต แชมป์อีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพันสิบสี่ ที่ฝ่าฟันผ่านรอบคัดเลือกและรอบรองชนะเลิศมาอย่างสมศักดิ์ศรี ขึ้นสังเวียนรอบชิงชนะเลิศในการชกแบบสวมนวม รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม พบกับอองตวนปินโต นักมวยชาวฝรั่งเศส ซึ่งต่างออกอาวุธกันแบบสุดมันตั้งแต่ยกแรก ไซโยกใช้ประสบการณ์มวยไทยที่สูงกว่าเก็บคะแนนตลอด สาม ยก เอาชนะอองตวนเป็นเอกฉันท์ได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มภาคภูมิ ส่วนยอดแสนไกลแฟร์เทค ฉายาขุนศึกคู่ปัตตภีซึ่งมีผลงานเหนือชั้นและยังคงรักษามาตรฐาน โดยสามารถโค่นคริสตอฟ พรูวอส นักมวยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ด้วย สอง หมัดไร้นวมอันหนักหน่วง เอาชนะ ที เค โอ ในยกแรกไปอีกครั้ง คว้าแชมป์ไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ ในการชกแบบคาดเชือกรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม ครองถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ชิงแชมป์ไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ ในแต่ละรุ่น ได้รับรถปิกอัพ Isuzu D-Max Highlander สอง ประตู สองจุดห้า วี จี เอส พร้อมรางวัลเงินสด สอง ล้านบาท ส่วนรองชนะเลิศในแต่ละรุ่นได้รับรางวัลเงินสด หนึ่ง ล้านบาท
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชิ
สวัสดีครับ
นากากาวะประธานบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในวันชิงชนะเลิศของไทยไฟท์ประจำปี สองพันสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ สอง แชมป์นะคะ คุณไซโยกกับคุณยอดแสนไกล อยากให้ท่านประธานนะคะ กล่าวแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนทั้งสองในวันนี้ค่ะ
ไซโยโยเซนไกรสองคน <laughs> ขอแสดงความยินดี <laughs> 本当におめでとうございます。えー、我々いすゞはにじゅうごねんかんタイあのムアイタイを応援してきました。タイファイトもごねんめ、来年はろくねんめです。皆さんぜひ今後ともタイファイト、それからいすゞカップを応援してください。ありがとうございました。
ค่ะวันนี้ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนทั้งสองท่านนะคะ คุณไซโยกและคุณยอดแสนไกลอย่างจริงใจนะคะท่านประธานบอกว่าอีซูซุนั้นสนับสนุนมวยไทยโดยการจัดศึกอีซูซุคัพมาติดต่อกัน ยี่สิบห้า ปีแล้ว และสนับสนุนไทยไฟท์ติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า ปีหน้าเรายังคงมุ่งมั่นจะสนับสนุนไทยไฟท์ต่อเป็นปีที่ หก อยากให้ทุกท่านติดตามชมไทยไฟท์ประจำปี สองพันสิบห้า ในปีหน้าด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับภาพบรรยากาศที่ฟ้าได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้ เป็นภาพที่เห็นแล้วจะต้องยิ้มไปตามๆกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่เวลาในช่วงควรรู้คู่รถก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามต่อในรายการช่วงหน้าครับ
They can do to protect a king.
เข้ามาสู่ช่วงของความอร่อยในสัปดาห์นี้กับช่วงของเด็ดกทม ฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูของก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งโวยวายไปค่ะพี่โยรินเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ฟ้าจะพาไปทานในสัปดาห์นี้บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวคนไทยค่ะแต่ถ้าคุณดูดีๆสิทธิ์ทานฟรีอาจเป็นคุณ
สนับสนุนความอร่อยโดย ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
อยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้กับช่วงของเด็ดกทม แน่นอนว่าฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อย และสำหรับความอร่อยที่ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทานในสัปดาห์นี้ เป็นความอร่อยรสชาติแบบไทยดั้งเดิมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารไทยดั้งเดิม ต้องตามฟ้าไปที่ร้านนี้กันเลยค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทยแล้วล่ะค่ะ และที่อยู่ข้างๆฟ้าตรงนี้ก็คือพี่ต้นเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยู่กับเจ้าของร้านแบบนี้ต้องถามพี่ต้นก่อนเลยค่ะ ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้ว ถ้าพูดถึงระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีเด็ดที่ร้านต้องเยอะมากๆเลย ที่ร้านพี่ต้นมีทีเด็ดอะไรบ้างคะ
ตัวแรกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกง
มีทั้งไก่ทั้งหมู
มีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วก็เตี๋ยวสุโขทัยจะเป็นต้มยำ
ทีนี้พูดถึงก๋วยเตี๋ยวแกงค่ะ มีทั้งไก่และหมูเด็ดยังไงคะ
เราใช้กะทิทำนะทำแบบโบราณเหมือนก๋วยเตี๋ยวแขก
ค่ะ เป็นกะทิโบราณ อ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยวแขก
สไตล์นั้นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวแขกมัสมั่นสไตล์นั้น
ค่ะ
คือคือใช้กะทิเคี่ยวเคี่ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อ
เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
โหต้องบอกว่าแปลกมากๆ ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่พี่ต้นบอกว่าที่นี่เป็นสูตรต้มยำเด็ดยังไงชามนี้
ของที่อื่นเขาจะใช้มะนาวล้วนไงมันจะเปรี้ยวเขาเรียกว่าเปรี้ยวโดด
อ่า
ของเราจะผสมน้ำมะขาม
ก็จะมีความกลมกล่อมขึ้นมามากขึ้น
กลมกล่อมขึ้นมา เข้มข้นขึ้นครับผม
เข้มข้นขึ้นและนอกจากก๋วยเตี๋ยวแกง นอกจากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วยังมีทีเด็ดอะไรอีกคะพี่ต้น
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพงครับผม
ชูชีปลากระพง
ครับผม
ชามนี้มันเด็ดยังไงคะ
พวกเครื่องแกงพวกอะไรนี่เราเป็นคนทำเอง
ค่ะ เป็นคนทำเองด้วย
อ่ารสชาติเข้มข้นเหมือนกัน
รสชาติเข้มข้นแน่นอน
จะคนชอบชอบชอบทานปลาก็จะกินก๋วยเตี๋ยวชูชีปลา
ค่ะ หรือว่าใครที่บอกว่าชอบอาหารไทย ชอบรสชาติความเป็นไทยต้องที่นี่เลยเพราะว่า
ครับผม ที่นี่เลยครับผม
มีหลากหลายเมนูให้ได้เลือกเลย
ใช่ครับผม
และพี่ต้นพูดมาขนาดนี้แล้วฟ้าอยากจะลองทานทีเด็ดร้านพี่ต้นแล้วค่ะ พี่ต้นช่วยจัดทีเด็ดให้ทานได้ไหมคะ
ได้ครับผม ได้ครับผม
และตอนนี้ทีเด็ดของร้านพี่ต้นก็อยู่ตรงหน้าฟ้าแล้วล่ะค่ะ พี่ต้นคะ วันนี้จัดทีเด็ดอะไรมาให้ฟ้าทานบ้างคะ
อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวแกง
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแกง
ต้มยำสุโขทัย
ต้มยำสุโขทัย
อันนี้ตัวใหม่ชูชีปลากระพงครับผม
เป็นอะไรเอ่ย ชูชีปลากระพง
เป็นก๋วยเตี๋ยว
ด้านหน้าจะเป็นส้มตำ
ส้มตำปลากระพงครับผม
ส้มตำปลากระพงค่ะ
แล้วก็คั่วทะเล
คั่วทะเลแบบที่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเล
พี่ต้นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วของเราอร่อย
ครับผมอาหารผัด ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทีเด็ดอยู่ตรงหน้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตทานเลยละกันค่ะ
ครับผม
ทีนี้อยากจะให้พี่ต้นค่ะ พูดถึงจุดมัดใจคนที่มาทาน
มาที่นี่มาทานแล้วมันคุ้มอะฮะ
อืม
อ่าจะได้ความอร่อย แล้วก็ปริมาณ บางคนชอบเยอะชอบน้อยก็จะสั่งเขียนสั่งต่างหากก็
แล้วก็มีอะไรอีกคะในเรื่องของจุดมัดใจ
คลาสสิกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านโบราณ
ค่ะ
ใจกลางเมืองกรุงเทพมันหาน้อยแล้ว
ใจกลางเมืองกรุงเทพ
บ้านหลังนี้ ร้อยกว่าปีแล้ว
ที่นี่เหรอคะที่ร้านนี้เลย
ครับผมร้อยกว่าปีครับผม
อืม แล้วก็ในเรื่องอย่างที่พี่ต้นบอกในเรื่องของจุดมัดใจก็คือในเรื่องของรสชาติปริมาณสามารถสั่งได้เลยอยากทานเยอะอยากทานน้อย
ใช่ครับผม ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของความแปลกของอาหารด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบทานอาหารที่แบบว่ารสชาติคงความเป็นไทยแบบดั้งเดิม ต้องมาที่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวคนไทยนั่นเอง
ครับผม
ร้านพี่ต้นอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่ในซอยวัดระฆัง หรือถ้ามาศิริราชก็เป็นวังหลังซอยหนึ่งครับผม
ค่ะ วังหลังซอยหนึ่งหรือว่าตรงซอยวัดระฆังก็ได้
ครับผม ซอยวัดระฆังก็ได้ครับผม เข้าได้สองทาง
ค่ะ เวลาเปิดปิดของทางร้านค่ะ
สิบโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นครับผม เปิดตลอด
ทีนี้วันนี้พี่ต้นนอกจากจะมีทีเด็ดให้ฟ้าได้ทานแล้ว ยังมีสิทธิ์ทานฟรีให้คุณผู้ชมด้วย ห้าสายแรกที่โทรเข้ามาในรายการ
ครับผม
จะได้สิทธิ์ทานฟรีอะไรคะ
ก็อย่างใดอย่างหนึ่งที่คิดว่าทานแล้วแบบว่าคุ้ม
ก็คือว่าถ้ามาปุ๊บจะเลือกอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับผม
หนึ่งอย่างที่คิดว่าอยากจะทานมากๆ
ครับผม
และทานแล้วต้องคุ้มมากๆ
ครับผม ครับผม
สามารถเลือกได้เลย
ได้เลยครับผม
ยังไงก็อย่าลืมโทรกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับพี่ต้นเจ้าของร้านใจดีของเราค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Isuzu D-Max Super Daylight ไปไกลแค่ไหนก็ใช้แค่ตี๊ดเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่
ถึงปีจะเปลี่ยนไปแต่สิทธิ์ทานฟรีของเรายังเหมือนเดิม โทรกันเข้ามาเยอะๆค่ะ ไม่แน่ว่าผู้โชคดี ได้สิทธิ์ทานฟรีอาจเป็นคุณ
และช่วงนี้นะครับเราจะไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการกันได้เลยครับ
กลับมาอยู่กับเราสองคนในรายการแบบนี้และช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ พี่โอรินมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
แม่ฟ้าก็ถามแปลกๆครับกิจกรรมดีๆและกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับก็ต้องของพี่เลยนะครับและสัปดาห์นี้ผมก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับกับคอนเสิร์ตจิ้มไหล่ Music Festival นะครับจะจิ้มไหล่อยู่ทำไมมาจิ้มไหล่กันดีกว่านะครับเราจะไปชมภาพบรรยากาศสนุกๆแบบนี้พร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota
จิ้มไหล Festival Presented by Toyota It's Mine.
What would it take to make you see you're not the only one running?
มาแล้วครับ เจอผมโยรินนะครับในช่วง Happy Today by Toyota นะครับสัปดาห์นี้ผมยืนอยู่ที่ไบเทคบางนาครับเพื่อพาคุณผู้ชมมาพบกับงานจิ้มไหล่ Festival นะครับจะจิ้มไลค์อยู่ทำไมมาจิ้มไหล่กันดีกว่าครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
You can't go on taking it out on me. Don't take it out on me. So you wanna hear the same old story?
คุณผู้ชมครับ งานนี้ Toyota จับมือกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่สุดแนวกับจิ้มไหล่ Festival Presented by Toyota Is Mine ภายใต้แนวคิดจะจิ้มไลค์อยู่ทำไมมาจิ้มไหล่เลยดีกว่าครับนับเป็นเทศกาลดนตรีที่ฉีกกฎโลกออนไลน์ในการเปิดประสบการณ์ทางดนตรีรูปแบบใหม่นะครับเอาใจเด็กแนวให้ได้มากระทบไหล่เน็ตไอดอลด้านดนตรีคนโปรดที่มียอดจิ้มไลค์จนต้องชวนมาจิ้มไหล่นะครับรวมถึงศิลปินตัวจริงจากหลากหลายค่ายหลากหลายสไตล์นะครับที่ร่วมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวครับ
You die for one last look, the struggle for air you always believed in. It's a wonder you made it out. You
คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศในงานพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
never compare, but you'll never know if it'll ever feel the same. If it'll ever feel the same. So you
หลังจากเดินเข้ามาในงานนะครับผมมาเจอบูธเกมครับบูธนี้ชื่อว่า Car Painting นะครับกับการตกแต่งรถนะครับผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมาฉายจริงอยู่บนรถนะฮะซึ่งใครที่มียอดไลค์มากที่สุดในแต่ละวันนะครับก็จะมีของรางวัลมอบให้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูครับ
wait for you to comprehend.
และคือนี่คืออีกหนึ่งบูธเกมนะครับชื่อว่า Music Hero นั่นเองนะฮะกับการเล่นดนตรีนะครับใครที่มีคะแนนเก็บสูงสุดในแต่ละวันนะครับมีของรางวัลมอบให้เลยครับ
That's always left for you.
คุณผู้ชมครับข้างหลังผมนี่คือ Your Box Zone นะครับคนใดที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับหรือว่ามีความสามารถใดก็ตามนะครับข้างหลังคือสตูดิโอจำลองนะครับซึ่งถ่ายแล้วจะมีการแชร์ลง YouTube ให้แบบฟรีๆเลยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาถามน้องๆดีกว่าครับว่าเขามาจิ้มไหล่ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับคนแรกมาจิ้มไหล่ใครครับ
พี่เป้วงไม้ค่ะ
โอเค
พี่ต้าพาราดอกค่ะ
คนนี้แหละครับ
พี่เป้วงไม้ค่ะ
อ่าคนนี้ครับ
พี่ปั๊บโปเตโต้ค่ะ
คนนี้ฮะ
พี่ปั๊บโปเตโต้เหมือนกันค่ะ
คนนี้แหละครับจิ้มไหล่ใคร
พี่ต้าพาราดอกค่ะ
อีกหนึ่งคนครับ
พี่ปั๊บโปเตโต้ค่ะ
โอเคขอให้สนุกกับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับจิ้มไหล่ Festival เอาละครับเรามาถามเรื่องของเน็ตไอดอลบ้างดีกว่าครับมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็พีคกับอมยิ้มอะค่ะ ค่ะก็เธอได้เองยาวโกนะคะ ค่ะมาดูพี่เอิร์ธค่ะ
ถามความรู้สึกบ้างดีกว่าว่าได้มางานครั้งนี้ครับจิ้มไหล่ Festival เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
คนนี้แหละครับ
ก็อยากมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากมาดูพาราดอกด้วยอะไร
อีกคนหนึ่งครับ
ก็ชอบมาดูคอนเสิร์ตแบบนี้ค่ะสนุกดี
แล้วพูดถึงศิลปินเลยครับมาจิ้มไหล่ศิลปินคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พี่ต้าพาราดอกครับ
ชอบเพลงไหนของพี่ต้าครับ
ปลายสายลุงครับ
คนนี้แหละครับ
พาราดอกทุกวงเลยครับทุกทั้งวงเลย
ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ฤดูร้อนครับ
ครับมาฝั่งนี้บ้างดีกว่าครับมาจิ้มไหล่ศิลปินคนไหนครับ
มาเพื่อพี่ต้าพาราดอกเหมือนกันครับ
มีเพลงไหมครับ
เพลงไฟของ
อีกหนึ่งคนนะครับ
มาเพราะวงพาราดอกเลยครับ เพลงก็ชอบปลายสายลุงครับ
ไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
จิ้มไหล่ Festival นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางดนตรีรูปแบบล่าสุดครับภายใต้โครงการ Toyota is Mine เป็นโครงการสานฝันของคนรุ่นใหม่ให้เป็นจริงผ่านแพลตฟอร์มทางดนตรีรูปแบบใหม่ Social Sound Space นะครับที่จะเชื่อมโยงระหว่างโซเชียลมีเดียเสียงดนตรีและความฝันครับที่จะก้าวสู่ความสำเร็จทางดนตรีซึ่ง Toyota มองว่าปัจจุบันโลกออนไลน์และโซเชียลมีเดียเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงออกซึ่งความสามารถในด้านต่างๆครับสู่สายตาของสาธารณชนซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้มีเน็ตไอดอลหลายคนนะครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินตัวจริงมากมายทีเดียวครับดังนั้นหัวใจสำคัญของงานนี้ก็คือการให้ความสำคัญกับคนธรรมดาที่มีแรงบันดาลใจในการผลักดันความฝันให้เป็นจริงซึ่งภายในงานชาวเน็ตไอดอลจะได้พบกับศิลปินที่เป็นไอดอลของพวกเขาและยังได้มีโอกาสแสดงพลังทางดนตรีร่วมกันอีกด้วยแหละครับนอกจากนี้รายได้จากการขายบัตรทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายครับทางโตโยต้าจะนำไปซื้อเครื่องดนตรีมอบให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสที่ขาดแคลนเครื่องดนตรีเพื่อช่วยสานฝันของน้องๆเหล่านั้นให้ได้มีอุปกรณ์ที่จะทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงครับน่าเสียดายครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota นะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับผมยังคงอยู่ในงานนี้กับจิ้มไหล่ Music Festival นะครับตอนนี้ส่งด้วยเสียงเพราะๆกับลุลาบนเวทีนะครับ
สักอีกสักครั้งเธอทำให้เธอพอใจเธอ
และวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินอกจากจะไปเที่ยวที่สวนสัตว์สวนสนุกหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่ฟ้าขอแนะนำนั่นก็คือวัดนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมอันดีให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ
และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอของคุณได้เลยครับ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ทางช่อง ห้า เวลาบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ